อีกหนึ่งโครงการดีๆ โรงพยาบาลอุดรธานีเปิดสาขาที่เซ็นทรัลพลาซ่าเพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการบริการสุขภาพที่สะดวกและรวดเร็วครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดโรงพยาบาลอุดรธานีสาขาเซ็นทรัลอุดรโดยมีนางคณิตาราชนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและผู้บริหารโรงพยาบาลอุดรธานีเข้าร่วมงานนายแพทย์ทรงเกียรติเล็กตระกูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุดรธานีกล่าวว่าโรงพยาบาลอุดรธานีเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิให้บริการตรวจรักษาประชาชนในจังหวัดอุดรธานีและครอบคลุมถึงเขตสุขภาพที่แปดในกลุ่มโรคทั่วไปกลุ่มโรคเฉพาะทางรวมถึงโรคที่มีความซับซ้อนต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการตรวจซึ่งมีผู้มาใช้บริการเฉลี่ย สามพัน ถึง สี่พัน คนต่อวันเวลาในการให้บริการเฉลี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที จากข้อมูลดังกล่าวครับทางโรงพยาบาลอุดรธานีมีความประสงค์ที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงเน้นการให้บริการประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพได้มากขึ้นสะดวกรวดเร็วลดระยะเวลาในการรอคอยโดยทางโรงพยาบาลอุดรธานีได้รับความร่วมมือจากศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรให้จัดตั้งหน่วยบริการแห่งนี้เพื่อให้บริการตรวจรักษาโรคโดยใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลอุดรธานีสาขาเซ็นทรัลอุดรสามารถตรวจรักษาโรคทั่วไปกลุ่มโรคเรื้อรังที่มีอาการคงที่ผู้ที่ประสงค์รับยาต่อเนื่องตรวจสุขภาพประจำปีรับวัคซีนหรือผู้ที่ยินยอมชำระค่าบริการตรวจรักษาพยาบาลประกันสังคมสิทธิสิทธิบัตรทองสามสิบบาทก็ใช้ได้นะครับ เน้นย้ำนะครับเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันที่ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงเช้านะครับถึงหนึ่งทุ่มณบริเวณชั้นสามศูนย์ราชการเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรธานีครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน ตลอดจนพี่น้องสื่อ
อุดรธานีอาจารย์